สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเราอยู่กับช่อง SolemRank กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม One Piece Bounty Rush ครับ ทุกคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีการอัปเดตครั้งใหญ่ ใช้เวลาในการอัปเดตข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว กับเวอร์ชั่น 64000 การอัปเดตครั้งนี้นะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนั้น ผมขอคนละกดไลค์คนละกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลสำคัญจาก SolemRank นะครับ กดแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม
フローズン。うせろ。
こいつを食らいな。
ガンもどき。カムサリ。
海は海賊が相手だ。
犬神グレン。
雷鳴
オラブリス。
キングオルガン。
一緒に味わおうぜ。
レソ書かないでよ。
相手にならない。ギャッビレパンクバイスダムドパンク。
よし、行くか。海賊王に俺はなる。ワンピースバウンティーラッシュ。
รายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตเรื่องแรกนะครับ เกี่ยวกับเหรียญตาครับนั่นก็คือแสดงเวลาที่เหลือของการสร้างและอัปเกรดเหรียญตาในแถบอีเวนต์ทุกคนน่าจะพอสังเกตเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีเวลาบอกใต้เหรียญอยู่นะครับว่าเหลือกี่วันเหลือกี่ชั่วโมงนะทำให้เราสังเกตเห็นวันหมดอายุได้ง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะมีบอกนะครับ ตรงด้านล่างนี้นะครับ ผมจะวงให้นะ การอัปเดตเรื่องนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีมากเลยนะครับทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นมากๆครับ จะได้ไม่มีการผิดพลาดเหลือเวล1เวล2นะครับ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นน้อยลงครับ ต่อมาครับยังอยู่กับเรื่องเหรียญตาอยู่นะครับผมเพิ่มตัวเลือกตัวกรองในหน้าตัวเลือกต่างๆ ที่เกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับตรงนี้นะครับนี่ครับผมวงให้นะนี่แล้วเรากดเข้าไปเลยนะครับมันก็คือตัวกรองนั่นเองนะครับผมพอเราเลื่อนลงมานะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลือกมันมีมากขึ้นนะครับผมและจัดเป็นหมวดหมู่ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะสำหรับผมแล้วผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะครับเพราะว่าทางเกมนั้นได้แสดงคุณสมบัติเหรียญ รวมถึงแท็กกลุ่มตัวละครต่างๆ เพื่อให้ค้นหาเหรียญตาที่ต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่น สมมติผมอยากจะจัดแท็กที่เกี่ยวกับเหรียญที่มันลดความเสียหายนะครับผมก็จะกดลดความเสียหายนี่เราก็เจอเหรียญที่ลดความเสียหายนะครับนี่มันจะมีเหรียญที่ลดความเสียหาย ทั้งหมดเลยนะครับผมในช่องนี้นะ ซึ่งแต่ว่า มัน advance กว่านั้นนะครับนั่นก็คือ เราสามารถจัดที่เกี่ยวกับแท็กได้ด้วยนะ สมมติเราเลือกคุณสมบัติเหรียญเป็นลดความเสียหายไปแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูที่แท็กนะครับ อันนี้คือแท็กนะครับเนี่ย อันนี้คือประเภทของแท็กนะครับ นี่นะ เห็นนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับผม เราจะเห็นได้ว่ามันมีเขียนว่าลดความเสียหายที่ได้รับอยู่นะครับผม เมื่อของสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูอันนี้เราก็จะติ๊กหมดเลยนะฮะ ติ๊กหมดเลย ติ๊กหมดเลย แล้วก็มาลดความเสียหายที่ได้รับเมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัตินะครับผม อันนี้เราจะเอาเฉพาะ ที่เกี่ยวกับลดความเสียหายนะครับผม ก็คือจะเอาไปใส่ให้กับไซโล่นะครับ นี่นะ อันนี้นะครับสำหรับ เหรียญที่เกี่ยวกับลดความเสียหาย รวมถึงแท็กที่มีลดความเสียหายนะครับผมเราก็ลองเลื่อนลงมาดูฮะเท่าที่สังเกตเห็นนะครับ รวมเหรียญอีเวนต์ด้วยรวมเหรียญเหลืองด้วยนะครับผมก็คือจะมีของดองกีโฮเต้นะครับก็จะครบ 3 เหรียญนะครับ อย่างอันนี้นะครับลดความเสียหาย 3% นะครับ เมื่อครองสมบัติได้มากกว่าศัตรูนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือลดความเสียหาย 3% นะครับ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในสมบัติที่ตัวเองอยู่นะครับ ถ้าใส่ครบ 3 เหรียญด้วยรวมแท็กด้วยนะครับ ก็จะรวมทั้งหมดเป็นลดความเสียหาย 21% นะครับ ถ้าตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดนะ เห็นไหมครับว่ามันจัดแท็กได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้แบบไหนเราแค่ติ๊กไปตรงนั้นแค่นั้นเองครับผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตตัวเลือกตัวกรองที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ต่อมาครับผมจำหน่ายเหรียญตารัด7นะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับสายเติมนะครับ มีผลต่อเนื่อง 7 วันนะ ถ้าเกิดว่าเราเติมไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เลยก็คือลดเหรียญรางวัลที่ต้องใช้ในการสร้างและเกรดเหรียญตาลง 50% นะครับ เหรียญรางวัลในที่นี้หมายความว่าค่าเงินในเกมนะครับผมที่มันอยู่ตรงกลางอะครับ อันนี้เราจะใช้ถูกลง 50% นะครับ แล้วก็ลดจำนวนเพชรลุงที่ต้องใช้ในการถ่ายโอนใหม่อีกครั้ง ก็คือครั้งแรกนะครับผม ถ้าเราซื้ออันเนี้ยเหรียญตาละ7ใบเนี่ยครั้งแรกก็จะถือว่าฟรีเลยนะครับ ต่อมาก็จะเพิ่มครั้งละ1นะครับผม สูงสุดก็คือ 5 ครั้งนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยถ้าเราเกิดโชคไม่ดีอ่ะถ่ายโอนใหม่ถึง 5 ครั้งนะครับ เราก็จะเสียไปแค่ 10 เองนะครับผมก็คือ 10 เพชรแม่งก็เยอะอยู่ดีนะ ขอแนะนำว่าใช้แค่ฟรีก็พอนะครับผม ต่อมานะครับผมรางวัลพิเศษนะครับผมรับได้ทุกวันตลอด 7 วันนะครับ ก็คือ hammer จำนวน 1,000 อันนะครับแล้วก็แต้มเหรียญตาจำนวน 250 แต้มนะครับ ถ้า 7 วัน hammer ก็จะได้ 7,000 นะครับผม ส่วนเหรียญตาก็จะได้ 1,750 แต้มนะครับ แต่ที่เด็ดของเหรียญตาลัด7นะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ครับผม สามารถสร้างและเกรดเหรียญตาอีเวนต์ในอดีตที่เพิ่มเข้ามาในรายการได้นะครับผม แต่วงเล็บไว้หน่อยนะครับที่เพิ่มเข้ามาในรายการนะครับ เราไปดูที่รายการดีกว่านะตอนนี้เราอยู่กับรายการที่แลกเหรียญตาลัด7นะครับผมสำหรับใครที่เติมซื้อนะครับจะสามารถแลกเหรียญอีเวนต์ในเก่าๆได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เติมนะครับจะไม่สามารถแลกได้ ต่อให้มีแต้มเหรียญตาครบก็ตามนะจะไม่สามารถแลกได้นะครับถ้าไม่ได้เติม เราสามารถซื้อได้สูงสุด 3 ครั้งต่อ 1 เหรียญนะครับผมซื้อหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับพอถึงเวลาอัปเดตรายการก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะวนมาอีกไหมภายในอาทิตย์หน้าก็ไม่วนมาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญใหม่หมดเลยนะ ก็คือเราก็ต้องรอทางเกมวนมาให้อีกรอบนะครับ ถ้าเราอยากได้เหรียญเดิมซ้ำนะ แต่ถ้าใครมีเศษเหรียญเก่าหรือเหรียญเก่านะครับ ที่อยู่ในช่องเก็บของนั้นจะสามารถสร้างและอัปเกรดเหรียญได้นะครับผมที่มีในรายการนี้เท่านั้นนะ วิธีเข้าช่องเก็บของนะครับผมอยู่ทางด้านมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะผมจะวงให้นะครับ กดเข้าไป เราจะเห็นคำว่าช่องไอเทมนะครับพอกดเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บมาตรงที่วัตถุดิบเหรียญตานะครับผมเราก็เลื่อนลงมาได้เลยครับพอเลื่อนลงมานะครับเราจะเจอเหรียญอีเวนต์ในอดีตเยอะๆนะครับผมแล้วก็พวกเหรียญตาต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเติม เหรียญตาละ7ไปนะครับผมแล้วเรามีเศษเหรียญตาในนี้ หรือมีเหรียญตาในนี้นะครับเราสามารถสร้างและอัปเกรดได้เลยนะครับผม นี่ก็คือการเปิดดูไอเทมส่วนตัวของเรานะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับต่อมาครับเป็นเรื่องของผลลัพธ์ battle นะครับผมก่อนหน้านี้แล้วครับเราได้เล่น battle นะเราสังเกตได้ว่ามันมีจำนวนสังหารจำนวนชิงสมบัติ แต่ไม่มีจำนวนเติมเกียรติสมบัติเลยนะครับน่าน้อยใจแทนสายโล่อยู่เหมือนกันนะครับแต่หลังจากการอัปเดตใหญ่มาทางเกมได้เพิ่มจอ แสดงจำนวนครั้งที่ฟื้นฟูเกียรติสมบัติ 100% บนหน้าจอผลลัพธ์ใน battle ประเภทชิงสมบัตินะครับผมมาแทนที่ปุ่มขอเป็นเพื่อนคนทุกคนอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่าเอ้าแล้วปุ่มขอเป็นเพื่อนอยู่ตรงไหนทางเกมได้เอาปุ่มขอเป็นเพื่อนออกมาไว้หน้าจอข้อมูลส่วนตัวของผู้เล่นนะครับจะอยู่ตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ การอัปเดตต่อมานะครับผมทางเกมเขาได้นำภารกิจบางส่วนออกนะครับภารกิจที่เอาออกนั้นจะเป็นหมวดหมู่ของภารกิจปกตินะพวกตัวละครตัวโลฟี่โซโลหรืออุซบที่เป็นตัวละคร2ดาวพวกนี้เป็นภารกิจที่ให้เราทำแบบ KO ศัตรู100 ตัวเล่นให้ชนะ100 ครั้งทางเกมเขาได้เอาออกแล้วนะครับรวมถึงภารกิจของแชงคูดด้วยนะสำหรับผมแล้วเอาออกก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเป็นภารกิจที่ทำยากมากๆเลยนะเคยลองทำแล้วนะคิดดูนะครับขนาดเอาตัวละคร4ดาวปกติไปเล่นนะครับในลีก battle ยังฆ่าเขาลำบากเลยนะครับให้เอาตัวละคร2ดาวไปแบบไปกด rank ทุกวันเนี่ยเพื่อให้ได้ชนะ100 ครั้งเนี่ยบอกเลยครับกด rank ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เจออะไรโซโลมั่งบิ๊กมัมมั่งนิกะมั่งอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าตอนนี้เราไม่ต้องไปทำแล้วนะครับผมถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่ทางเกมเขาได้เอาภารกิจพวกนี้ออกไปสักทีนะครับผมและแน่นอนครับเมื่อเขาเอาภารกิจออกไปนะครับเขาก็แจกไอเทมชดเชยมาให้นะครับไอเทมที่แจกชดเชยการเอาภารกิจออกก็จะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะนี่นะครับตามนี้นะการอัปเดตต่อมานะครับผมอัปเดตที่แลกแต้ม battle ทางเกมนั้นได้เพิ่มชิ้นส่วนตัวละคร2ตัวในที่แลกแต้ม battle นะครับผมเป็นตัวละครเก่านะ ชิ้นส่วนกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับหัวหน้าใหญ่แชงตัวละครระดับ4ดาวตอนที่แชงคูดอยู่ในอีทบูนะครับต่อมาครับเป็นชิ้นส่วนสงครามสุดยอดมังกี้ดีลูฟี่เป็นตัวละครระดับ4ดาวอีกเช่นกันครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่สมควรแลกเป็นอย่างยิ่งครับผมจนกว่าจะทำ boost ตันได้เลยนะตัวละครใน Grand Line ตัวเดียวของลูฟี่ที่มี tag รุ่นที่ชั่วร้ายตอนอยู่ใน Grand Line นะครับเมื่อก่อนนั้นเป็นตัว rare นะครับผมเพราะไม่มีให้แลกนะแล้วก็ไม่มีแจกใน battle ด้วยนะครับต้องใช้การ์ดรับโชคแทนถึงจะได้มานะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้การ์ดรับโชคแล้วนะครับเราสามารถแลกได้เลยตรงๆนะครับผมวันละ10เศษนะครับ การอัปเดตต่อมานะครับผมทางเกมเขาได้เพิ่มไอเทมแต้มฤดูกาลมานะครับแต้มฤดูกาลนั้นสามารถได้จากตรงนี้นะครับจากการที่เราได้เล่นขึ้นนะครับผมเราจะได้คะแนนแต้ม battle มานะซึ่งเมื่อหลังจบเกมนั้นเราได้คะแนนมาเท่าไหร่เราก็จะได้แต้ม battle มาเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ฤดูกาลนี้ก็กำหนดที่ 200,000 นะครับซึ่งแต่ละฤดูกาลนั้นจะได้ประมาณสัก25แต้มฤดูกาลนะครับสำหรับสายฟรีนะก็จะได้ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้มากกว่านี้ก็ลองไปเติมดูได้นะครับเขาก็จะมีให้แบบเติมนะรวมๆแล้วนะครับถ้าจะเติมผมแนะนำให้เติมทีหนึ่งก็เติมให้สุดเลยนะครับผมเสียประมาณ278นะครับแล้วเราก็จะได้แต้มฤดูกาลมาเฉพาะที่เติมนะ525แต้มนะครับถ้ารวมจากการที่เราเล่นแต้มปกติด้วยเนี่ยบวก25กลายเป็น550แต้มนะครับเอาไปใช้ทำอะไรตรงนี้ครับนี่นะครับผมที่แลกของนะครับมันก็จะมีแต้มฤดูกาลให้ดูเหมือนกันนะหรือจะกดจากเมื่อกี้ก็ได้นะครับซึ่งพอเราแลกมานะครับเราเอาแต้มฤดูกาลสามารถแลกพวกแบบอันนี้ก็คือเสื้อผ้านะถ้าของลูฟี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งมันแตกต่างจากของเดิมนิดหน่อยนะครับผมบางคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่แบบเดิมอาจจะเท่อยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมแล้วผมอาจจะถูกใจกับนามินะครับทั้งร่างปกติแล้วก็ชุดนี้นะครับผมแหมแวบๆแผลมๆแวบๆแผลมๆเอาเป็นว่าถ้าเติมครั้งหนึ่งนะครับถ้าอยากได้พวกเสื้อผ้าแนะนำก็คือต้องเติมเสียมา278นะครับก็จะได้แต้มมาก็550แต้มนะครับต่อ1ฤดูกาลนะไอชุดพวกนี้ไม่ได้บวกทำให้เรารู้สึกโหดขึ้นนะไม่รู้ว่าทางเกมเขาอยากจะบวกเพิ่มให้ตอนไหนแต่เท่าที่ดูก็คือเจอมาก็คือไม่ได้บวกเพิ่มนะครับแต่ที่เด็ดของเขาแต้มฤดูกาลมันอยู่ตรงนี้ครับ ชิ้นส่วนตัวละครครับมีตั้งแต่ตัวละคร2ดาวจนถึงตัวละครเกรด Legendary เลยนะครับเราสามารถใช้แต้มฤดูกาลแลกชิ้นส่วนตัวละครได้นะก่อนที่เราจะแลกนะครับลองดูตรงนี้ก่อนนะผมหากแลกชิ้นส่วนตัวละคร6ดาวชิ้นส่วนจะได้รับจะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะครับอย่างวีวีนะวีวีผมเนี่ยเลเวล100ไปแล้วนะครับหรือ6ดาวนะสมมติเราเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยเสีย40แต้มฤดูกาลนะครับผมจะได้มา200เศษนะแต่ว่าของโซโลเนี่ยผมยังเวลไม่100นะครับเสีย40แต้มฤดูกาลเหมือนกันแต่ได้มาแค่20แต้มเองเพราะงั้นเวลาเราแลกนะครับเราแลกตัวละครที่6ดาวขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราจะได้โบนัสเศษมาด้วยนะมีให้แลกตั้งแต่ตัวละคร2ดาวจนถึง Legendary เลยนะครับซึ่ง Legendary ผมไม่ค่อยมีนะครับเพราะงั้นเวลาเราแลกตัวละครที่เรามีแล้วก็เลเวล100ไปแล้วนะครับถึงจะแลกได้คุ้มค่าที่สุดนะก็เพื่อนๆชอบตัวไหนอยากทำ overboost อะไรก็สามารถแลกได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าฤดูกาลแต้มฤดูกาลเนี่ยจะหาได้เพิ่มมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับในอนาคตแต่ตอนนี้หาได้สูงสุดก็คือ550แต้มนะส่วนช่องไอเทมก็จะมีเท่านี้นะครับผมมีแค่ off 3กับ off 2นะครับเก็บแต้มฤดูกาลไว้ได้ชิ้นส่วนตัวละครอาจจะคุ้มกว่านะครับ การอัปเดตครั้งนี้นะครับมีไอเทมใหม่เข้ามาด้วย ก็คือการ์ดรับโชคเหรียญรางวัลนะ วิธีการใช้การ์ดรับโชคเหรียญรางวัลเนี่ยก็จะใช้เหมือนการ์ดรับโชค ชิ้นส่วนตัวละครปกติเลยนะครับ หากใช้โอกาสรับสมบัติแล้วชนะจะได้เหรียญรางวัล 4,000 เหรียญรางวัลนะแล้วจะมอบให้กับเพื่อนร่วมทีม 1,000 เหรียญรางวัลด้วยนะครับไอเทมที่สามารถใช้ซ้อนทับกันได้ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเราใช้นะ พร้อมกับเราเนี่ยจะได้เหรียญรางวัลบวกเพิ่มมาการ์ดละ 1,000 เหรียญรางวัลนะครับสามารถเก็บสูงสุดได้ 3 การ์ดนะครับผมส่วนวิธีการหานั้นจะได้จากรางวัลสำเร็จคะแนน battle นะครับต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องแชมเปี้ยนชิพเปลี่ยนวิธีการได้รับสิทธิ์เข้าร่วมรอบคัดเลือกใหม่ของแชมเปี้ยนชิพแต่ไม่รู้นะครับว่าทางเกมเขาเปลี่ยนยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเข้าไปดูไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอถึงช่วงแชมเปี้ยนชิพนะครับถึงจะเข้าไปดูได้นะสำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน 64000 หลักๆ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการแก้บั๊กต่างๆนะครับแต่บั๊กล้มแล้วยังเห็นว่ายืนอยู่เนี่ยน่าจะยังไม่ได้แก้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ คลิปเป็นยังไงบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมขอคนละกดไลค์คนละ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ SolemRank ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม